สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีง่ายๆในการลดการปนเปื้อนเชื้อพยาธิจากผักสดค่ะ
โดยมีทั้งหมด สาม วิธีนะคะ จากกองโรคติดต่อทั่วไป กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข และอีกหนึ่งวิธีเป็นวิธีจากศูนย์วิจัยโรคปรสิตค่ะ
วิธีที่หนึ่งล้างด้วยน้ำไหล โดยที่เราจะนำผักสดที่เราเตรียมไว้นะคะ แช่ไว้ในน้ำนานประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ จากนั้นล้างด้วยน้ำไหลผ่านแรง ถูไปมาคลี่ใบผักออกเบาๆประมาณอีกสองนาทีค่ะ วิธีที่สองนะคะ แช่ในน้ำส้มสายชู ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราจะนำผักนะคะ ที่เราเตรียมไว้มาแช่ในน้ำส้มสายชู ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผสมกับน้ำเปล่าปริมาตร สี่ ลิตรค่ะ แช่ผักไว้เป็นเวลา สิบห้า นาที จากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ วิธีที่สามนะคะ เราจะใช้ผงฟูหรือเบกกิ้งโซดาที่เราหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปค่ะ โดยที่เราจะนำผงฟูหรือเบกกิ้งโซดานะคะ มาผสมในน้ำอุ่นปริมาตร สิบ ลิตรค่ะ จากนั้นนำผักมาแช่ไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ วิธีที่สี่นะคะ จะเป็นการล้างผักด้วยผลิตภัณฑ์ล้างผักจากศูนย์วิจัยโรคปรสิตของเราค่ะ โดยที่เรานะคะจะนำน้ำยาลอริลกลูโคไซด์ปริมาตร สิบ มิลลิลิตรนะคะ ผสมในน้ำเกลือ ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ปริมาตร สิบ ลิตรค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำผักที่เราเตรียมไว้มาแช่ในน้ำยาที่เราผสมลอริลกลูโคไซด์และน้ำเกลือนะคะ ทิ้งไว้เป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ จากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ